เราเองก็คงแบบตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วเราล่ะ
โกรธจนที่แบบแม้แต่เพื่อนก็กลับไปเป็นให้ไม่ได้อะ
สิให้คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดในฐานะอีหยัง
ค่ะก็เข้าสู่ช่วงเอาเรื่อง Around นะคะ วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึง ภาพยนตร์ที่เป็นแบบว่ากระแสแล้วก็น่าติดตามอยู่ในช่วงนี้นั่นก็คือภาคเสริมจากจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์นะคะ
อืม
อ๋อ
นั่นก็คือเรื่องหมอปลาวาฬเนาะ
หมอปลาวาฬ
น่าสนใจน่าดู
ใช่ น่าดู
ภาคแรกคือสนุกภาคนี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ภาคนี้เนี่ย มีการเลื่อนฉายแบบไม่มีกำหนด
อืม
อืม
เพราะว่าสถานการณ์โควิดในขนาดนี้นะคะ
เออทุกอย่างมันก็เลื่อนเนาะ
เลื่อนหมดว่าจะไปดูอ่ะ
ใช่ อืม
ไปดูหนังเหรอ
ก็ อ่าอ่าอ่า
ไปดูหนัง
อ่าอ่าโอเค
บ่เล่นก็บ่เล่น
ก็เนื้อเรื่องของภาคเนี้ยนะก็จะเป็นประมาณตัวหลักเลยจะมีจ่ารอดเป็นพระเอกแหล้วเนาะ
อืม ค่ะ
นางเอกสาวสองคนสุดสวยครูแก้วกับหมอปลาวาฬ
อืม
ซึ่งจ่ารอดเนี่ย เขาจะว่ายังไงดีตอนเนี้ยเขาเป็นแฟนกับครูแก้วแต่อยู่มาวันหนึงรู้สึกอยากจะกลับไปหารักแรกอย่างหมอปลาวาฬ
อือฮึ
ก็เลยแบบเขาเกิดความสับสนมึนงงแล้ว
อืม
ว่าจะเอายังไงต่อดีก็อยากฝากให้ไปติดตามหนังเรื่องนี้กันเนาะเวลามาฉาย
แล้วแบบซึ่ง topic ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คือ
เอาไหมเอาไหม
คนเฮาคันเลิกกันไปแล้วมันสิกลับมาเป็นหมู่กันได้อยู่บ่
อืม
อืม
มันได้อยู่บ่ได้อยู่บ่เจ็บ
มันได้บอ
ถามเจ็บกับบ่ได้แล้ว
เอ้ย
อ่ะถ้าซึ่ง สมมุติว่า
อืม
เออไม่ได้สมมุติแหละ คือจ่ารอดเนี่ย อยู่กินกับครูแก้วอยู่เนาะ
ใช่
ซึ่งแบบ
อืม
อยู่มาวันหนึ่ง อยากที่จะกลับไปหาหมอปลาวาฬ อยากที่จะกลับไปแบบเป็นเพื่อนเออไปสาน
อืม
อ๋อ
สัมพันธ์แล้วแบบความสัมพันธ์มันก็จะแบบ จะมากไปกว่านั้นอืมซึ่ง
ใช่จะไม่ใช่แค่เพื่อนเนาะ
ใช่
ไม่ใช่
อืม
นั่นแหละถ้าสมมติเจฟเป็นหมอปลาวาฬ เจฟจะรู้สึกยังไง
เจ็บจะรู้สึกยังไงเนาะ
อืม
อืม
ในมุมหมอปลาวาฬ
ความ รู้สึกเออ
ที่เรากำลังจะดีและอะไรอย่างเงี้ย
ที่แน่ๆที่แน่ๆเลย ผู้หญิงโดยทั่วไปก็ต้องเสียความรู้สึกอันดับแรกเนาะก็ต้องเสียความรู้สึกมากๆแต่บางคนก็อาจจะโกรธโกรธจนที่แบบแม้แต่เพื่อนก็กลับไปเป็นให้ไม่ได้อะสถานะคือไม่ให้อ่ะเออ เป็นได้แค่คนรู้จักอะคนรู้จักอาจ
อืม
จะให้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำอืม
เพราะว่าคือแบบกำลังจะ move on อยู่แล้วเนาะแล้วอีกคนกลับมาแบบ
ใช่ ใช่
ความรู้สึกค่ะ
เรากำลังจะดีแล้วอะ
ใช่
กลับมาทำไมแต่เราก็
มันก็ยากอยู่เด้เออ
อืม
รัก
แต่ลึกๆก็รักนั่นแหละเนาะ
เขา ก็รัก
อืมเรื่องของความรู้สึกเนาะมันยาก
อ่ะทีนี้ถ้าสมมติวิวเป็นครูแก้ว
อืม
อ่าถ้ามีเป็นครูแก้วเนาะ
เออ เออวิวสิรู้สึกจังไดเอ้าแบบ ใช้ชีวิตนำกันมาเนาะแบบลำบาก
อืม
อืม
เออ
อืม
แล้วแบบอยู่ๆจะ
มันก็เป็นงงๆนะ
อืมเหมือนครูแก้วก็ทิ้งสิ่งที่ดีที่สุด
สำหรับเขาเนาะ
อืมสำหรับเขาเพื่อมาเลือกจ่ารอดเนาะ
อืม
อืม
เราก็ถ้าเป็นวิววิวก็จะรู้สึกจะว่าไงก็คงรู้สึกไม่ดีอะเพราะว่า เรายอมทิ้งในสิ่งที่เรามีมาตลอดเพื่อมาหาเขาแล้วก็หวังว่าจะให้เขาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆเนาะถ้าแบบจ่ารอดคือเราก็เห็นความตั้งใจของจ่ารอดแล้วว่าแบบเขาก็ดูที่จะรักเราแล้วเราก็เลือกเขาแล้วให้เขาไปทั้งใจแล้วแต่ว่า
อืม
อยู่ดีๆเขากลับที่จะแบบอยากจะกลับไปหาอดีตหรือกลับไปหาคนเก่า
อืม ใช่
เราเองก็คงแบบตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วเราล่ะ
ใช่
เราที่ยอมทิ้ง
อืม
เอาว่าทิ้งปัจจุบันที่ดีของเราเพื่อมาเลือกจ่ารอดแต่ทำไมจ่ารอดถึงเลือกที่จะทิ้งเราอีกต่อนึงเพื่อกลับไปหาอดีต
อืมใช่
โอ๊ย
อะไรอย่างเงี้ย
เศร้า
เออก็เลยแบบถ้าอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยวิวก็มีเลยแหละก็คือแบบ เขาบอกว่าเออเขาคิดถึงคนเก่ามากกว่าเราก็แบบอ้าวแล้วเราล่ะถ้าเธอยังคิดถึงคนเก่าทำไมเธอถึงมาหาเราแล้วทำไมเธอถึงดึงเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้น
อืม
ทำไมเธอแบบ ถ้าคิดถึงคนเก่า ก็ไม่ควรจะดึงใครเข้ามาตรงนี้อะเนาะสำหรับวิวนะก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมีประสบการณ์ยังไงแต่ของวิวเจอมาเป็นคล้ายๆครูแก้วเลยก็เลยรู้สึกที่จะแบบทีมครูแก้วนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่เราจะอินกับฝั่งครูแก้วมากกว่าใช่
อินมากวิวบอกเลยว่าอิน
อืม
ก็ยากอยู่เนาะ
เรียกได้
เออ
เรื่องแบบนี้มันแบบละเอียด
ว่ายาก ใช่
อืม
อ่อน
แล้วมีใครแบบมีประสบการณ์อะไรคล้ายๆแบบนี้อีกไหมอะ
สำหรับออยเนาะ <laughs> ออยก็มีแบบ สมมติเป็นตัวแทนของหมอปลาวาฬ
ใคร หมอปา
ค่ะได้
เออ
วานคนละทีมคนละทีม
ได้ตัวแทนหมอปาวานอืม
คล้ายๆว่า คล้ายๆว่ากำลังจะ move on อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขากลับมา
อืม
อืม
มันยากที่จะตัดสินใจมาก
อืม
ลองไห้เลยเด้บุไห้
อืม
<laughs>
แบบคือเราไม่สามารถเคลียร์กับหัวใจตัวเองได้
อือฮึ
ว่าเออเราจะกลับไปดีไหมเพราะว่าเขาก็เคยทำกับเรานะ
อืม
อ
เออื
ม
แต่เราก็รักเขา หักแห้งมาวันนี้
เออ
แห้งร้าย
นั่นแหละก็แบบ คือเรื่องแบบเนี้ยมันแล้วแต่ว่าใครจะตัดสินใจแบบไหน
ค่ะ
อืม ก็เหมือนอย่างที่เจพูดนั่นแหละเนาะว่าแบบบางคนก็อาจจะไม่กลับไปเลยแล้วแบบ
อืม ค่ะ อืม
เกลียดด้วยซ้ำ
เกลียดด้วย
อืม
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนในเรื่องความรู้สึกเนาะ เราจะแบบไปตัดสินแทนจ่ารอดก็ไม่ใช่มันแล้วแต่มุมมองความรัก
อืม
อ่าใช่ใช่
ของแต่ละคนเนาะว่า
อืม
เราจะมองในมุมของผู้หญิงอย่างหมอปลาวาฬหรือว่าครูแก้วยังไงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้ถ้าสมมติว่าออยขอถามเจฟกับวิว
อืม ค่ะ
อืม
เออถ้าเป็นจ่ารอดเนี่ย จ่ารอดผิดไหมที่ทำแบบนี้
อืม อ่ะบิวตอบก่อน
เออแบบว่าอ้าวช่วยกันก็ได้
สำหรับวิว
อ่ะโอเค
ถ้ามองในมุมจ่ารอดจริงๆหรือถ้ามองในมุมความจริงอะความรักมันไม่ผิดเลยนะ
อืม
มันผิดตรงที่ระยะเวลาหรือแบบช่วงเวลามัน มันแบบว่ามันอาจจะผิดไปผิดเวลาผิดคนผิดไปหมด
อืม
คนนี้เราอาจจะเป็นคนที่ใช่แต่พอมันใช่ผิดเวลามันก็เป็นไม่ใช่แล้วอะ
อืม
คือจ่ารอดเขารักหมอปลาวาฬเขาก็รักครูแก้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่เขาแค่ไม่แน่นอนแต่เขาก็ไม่ผิดนั่นแหละแต่ก็
เหมือนนึกถึงคำนี้เนาะว่าถูกที่แต่ผิดเวลาเนาะทุกคน
ใช่มันจะว่าเขาผิดเต็มๆเลยก็ไม่ได้เรื่องของความรักมันห้ามไม่ได้จริงๆว่าเราห้ามหัวใจเราไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่จริง
กับการที่จะไปรักใครสักคน
อืม
ก็นั่นแหละเนาะเจฟว่าไงสำหรับเจฟ
เหมือนกันเหมือนกันเลยค่ะ จะรอดไม่ผิดนะมุมมองเจ๊เพราะว่า มันแล้วแต่ว่าเราจะมองมุมมองความรักยังไงแต่ว่าถามว่าผิดในเรื่องของถ้าเจ๊เนี่ยในมุมผู้หญิงจริงๆเนี่ยถามว่าจะรอดก็ผิดอยู่นะเอาดี
อ่า ใช่
อืม
อ่าอ่าเออ
ๆ ผิดในเรื่องของแบบไม่ชัดเจนเนาะ
ใช่
อืม
เออเขาทำร้ายผู้หญิงถึงสองคนในเวลาเดียวกันเลย
ใช่
คือแบบไม่เคลียร์กับหัวใจตัวเอง
ไม่เคลียร์กับหัวใจตัวเอง
ใช่ ให้มันชัดเจน
ใช่มันมองได้หลายมิติอะทุกคนมันมองได้หลายมุมในเรื่องของความรักมันไม่มีถูกมีผิดหรอกมีแค่ว่าเราอะจะรับเรื่องนั้นได้มากน้อยเท่าไหร่
อืม แล้วคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างคะกับในเรื่องในกรณีแบบนี้ที่จ่ารอดเนี่ยเขาแบบว่ารัก
อืม
คนสองคน
อืม
ถ้าจะว่าในเวลาเดียวกันได้ไหมหรือว่ายังไง เขารักคนสองคนแต่
คือ ก็ในเวลาเดียวกันก็ได้เลยเนาะเพราะว่าแบบคือตอนแรกนะมีอยู่สองคนเออจีบสองคนแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ ใช่
เลือกครูแก้ว
เลือกครูแก้ว
ก็สามารถแบบว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาแลกเปลี่ยนกับพวกเราได้เนาะจะได้เห็นเนี่ยมุมมองที่มันมากขึ้นกว่าที่พวกเราเนี่ยแบบว่ารับรู้กันอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ หรือใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่เข้าใจความเป็นมาของหนัง
ไปบ้าน
ไทบ้านเดอะซีรีส์ก็สามารถย้อนดูตั้งแต่ภาคแรกเนาะ
ได้เลย
ใช่แล้วก็รอติดตาม ภาคต่อไปเนี่ยคือภาคเสริมนะคะก็คือเรื่องหมอปลาวาฬนะคะที่กำลังจะฉายในภาพยนตร์เร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยคันเลิกกันไปแล้ว มันสิกลับมาเป็นหมู่กันได้อยู่บ่ฮึ
ยังซังหลานยายอยู่บ่
ในด้านของการเป็นหมู่น่ะ
มันเป็นหมู่ที่ดีเลยเดะครับ แต่ว่าในเรื่องของความรัก ตอนนี้มันอาจสิยังบ่แม่น
แล้วคันถ้า กูกับครูแก้ว มันบ่แม่นความฮักละเซียง กูสิเลิกกับครูแก้วว่ะ
บัดซบ
อีหำบังตา
สันดานหมา
เขาขอโทษ
มาเฮ็ดรู้สึก
แต่กูเห็นหมอเที่ยแรกกูก็ตกหลุมฮักเขาเลยเดะ
มีคนใหม่